เมื่อตันวันเมื่อในเป็นวันสังขาราตาลาอันสังขาราอนิจจาเป็นลูกเป็นลูกอนิจจาเป็นลูกทุกขะเป็นลูกอนัตตาก็เพราะว่าเออหมอยาลงเปิ้นมามาถอนเอาเขียวฮอบเจ้าปอมุญจุบอกสามสิบสองสี่หนึ่งเดือนหนึ่งก็หนึ่งสามสามสิบเอ็ดสี่ก็ย่ออันนี้ก็เป็นอนิจจาสังขาราตาลามันกึมสเปสังขาราอนิจจาสเปสังขาราทุกขาสเปสังขาราอนัตตาสเปธัมมาอนัตตาสพอสังขาราตาลายุบก็มันกึมเวทนาก็มันกึมสัญญาก็มันกึมสังขาราก็มันกึมวิญญาณก็มันกึมสังขาราวิญญาณอันใดก็มันกึมใจของเฮาอีเมียวจังว่าอนิจจาอัมมันอัมเมอัมเจปึงสังลาลาทุกขาขันเจอสังเดเงินเสตัวเฮาตัวหากูวันมาหมอถาดอนัตตามจอมหนังอโลโตเก่าโอเบิงได้มันยามันเป็นสะพอตนาก็เย้าทุกขาในเป็นเผาก็เพื่อเจอเขาในมันเงือนำหนาเกิดเกิดตายตายไม่ย่อนำหนาสัจจะสีป้าจึงอำแดงหันพอเกี่ยงเอากำจอมสินจอมธรรมจอมกำเจ้าพาลาที่ได้ทบยาหันเจ้าหาแรงหันยุบแดนนามอำได้ขำทุกเคียงเย้ายุบแดนนามปอเป็นลูกเฮาอำหูทั้งมันกึมอนัตตาของปุบยุบแลนำก้างเขาพอติดตายมาห้องหาปอหาแม่ปอเหลืองแพมีนำไปซ้ำลืมเสียจัดจัดย่อปานปานเกิดมาผ่านขำเว้นขำโบดซุ้มปานเสียงขันถาตายย่อแปดกลางปะโยสร้างแข้งหมดปกลาบแม่งกินเจิมเป็นนินกว่าเสียงเหี่ยวย่อเท่าหลังก้อมคุณตายจอมหมอบไก่เปิงในใสสร้างบุญตั้งกลางโตยินกูสร้างแดตื่นตกใจหย่องยานยินเบื่อยินจันตัวเนื้อตัวเลือดตัวตู่ตัวเน่าตัวเขาหนีกิบตัวเป่าตัวรีบตัวฟังตัวมีร่อนมีแกนเฮาในตาโนนิปานาสาปจโยโหตุ
สา
กุโสมิตินาย
มีอย่างมีน้ำเฮาคาสาตากาได้สร้างบารมีมาหลายแสนกำพาตั้งเสียงตั้งลงในเจิมปีเจิมสางเจิมสัตเจิมคนวินิยาสัตวาในจักรวาลาอนันตจักรวาลาตั้งเสียงแคนต่อโหมโหมชมชมสาธุอนุโมทนาได้ฮับกุศลพรดีเพ่งเพ่งกันเสียงเสียงสกรรมโดยตาโนสาธุสา
สาธุกุโสมิตินาย
มีอย่างมีน้ำเฮาคาสาตากาไลสร้างบารมีมาไลแสนกำพาตั้งเสียงตั้งลงในเต็มที่เต็มสางเต็มสัตว์เต็มคนวิญญาสัตวะในจักรวาลาอนันตจักรวาลาตั้งเสียงแคนต่อโหมโหมจมจมสาธุอนุโมทนาในฮับกุศลพรดีเพ่งเพ่งกันเสียงเสียงสกรรมโดยตาโนสา ธุ สาธุสาธุ
ตานาแม่
ศีลาแม่ภาวนาแม่เฮาเจ้าคาตั้งเสียงตั้งลงอย่าโตหงโตหายพีหิมอำไลคนหิมอำไลสัตวะหิมอำไลย้อนผาฟังไว้เนื้อมาโหเสเฮาคาต่อเต้าหอที่ว่าเสือสะอามาตานิปานาติกาเยสกรรมเลยตานอสาธุสา
ต้นคำเจ้าคูวานะ
การตลาสามเยอะโกไลเปิงพิษกว่าอาธรรมสาเยอะเครื่องในเหือหมดจางโตคาจังความหวังคู่ไว้เฮิงไลทนสามสาเวทนากามยอย้อนกันต่อไว้ที่คาออ
ใครโกจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังยาวนิปานังปานามังสุขัง
สา